สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มี คนมาดำนาซอยหลายพี่น้องเอ้ย สาวสุย แล้วก็ครอบครัวลูกเจ็ด ครอบครัวลูกแปด มีทั้งลูกเจ็ดลูกแปดพี่น้องเอ้ยคันแม่นว่าลูกเพิ่นเฮ็ดได้คู่คน15คน สงสัยสิแล้วมื้อเดียว บ่ธรรมดาพี่น้อง มีทั้งครอบครัวลูกเจ็ดมีทั้งครอบครัวลูกแปด ตอนนี้ ครอบครัวลูกแปดกำลังไถนาให้อยู่พี่น้อง เวลาก็เลยมีโอกาสว่างน้อยหนึ่งก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปเนาะ ย่านสงสัยสิแล้วอยู่หน้าโนน มื้อนี้นะพี่น้องจูบน้ำน่าสิแล้วเพราะว่า มันก็มีแต่ไร่น้อยๆเนาะ มีไร่นี่ยาวแน่ แต่ว่าเขาเจ้าดำห่างแถวเทิงนี่มันงามก็เลยดำห่าง น่าสิแล้วมื้อนี้มื้ออื่นน่าสิ ลกกามื้อฮื้ออาจสิลงนาประเทน ตามคิดไว้คันสิแล้วเนาะ ย้านแต่ไถแต่คาดบ่อยากทันเขาเจ้า ได้ไปละ4ไร่ ได้ไปละ3ไร่3ไร่ครึ่ง
หน้าป้ายก็มีแต่
เอามาพี่เลยไผดำนาอยู่เฮือน
บ่มีปะลุง หลานก็อยากมาซอยลุง ให้มันแล้วปะลุงเพราะว่าเพิ่นก็ยากปะลุง หลานก็มาซอยลุงก็อาจสิบ่หึงดอกปะลุง หลายคนดำเนาะ
แม่นอยู่ น้ำยังหลายอยู่แต่ว่าอยู่เฮือน
โดยหลายหลายเติบอยู่
โดย
ร้านก็ติดรถบ่ได้มื้อเช้านี่ปะลุง แม่งรถจักร ครับ
เด้
หันเข้าหันออกแล้วมาหันตีนรถไถอีกปะลุง ก็บ่ได้สวยแน่ปะลุง ร้านก็เจ็บผีแน่ปะลุงแข้งก็ไข้
แข่งไข่บ่
โดยไข้เล็กน้อย ผีบ่มีหัวปะลุง
บ้านเฮามัน
เป็นสองบ่อนบ่อนหนึ่งในขานี่
ทางก้นบ่
โดย
คันยามนี้แหละอยากเป็นเนาะ
โดย
มัน
เจ็บจนเจ็บขี้ไข่น้อย
เจ็บอีหลีได้คันเป็นผีนะจนว่า บ่สบายพู้นแหล้วเนาะ
โดย
เจ็บแฮงเลยพี่น้อง คนผู้เป็น
ร้านก็สิดำซอยลุงสะก่อนปะลุง
ครึ่งแล้วของเจ้าหรือยัง
ใกล้จะครึ่งแล้วลุง
กำลังสิครึ่งบ่
โดยหน้าบ่หลายปะลุง เพราะว่าคันดำอีกจักสี่ห้าเช้าก็ อยากหมดแล้วแหละ
โด
แม่นได้ดำคุมื้อ
คันได้ดำคู่มือก็น่าสิบ่เฮิงเนาะ
โดย เพราะว่า หักน้ำก็อยากเบิดแล้วปะลุง
ย้านแต่น้ำหมดนั่นแหล้วมันฝนก็บ่ตกเลยเดี๋ยวนี้
โดย
มีแต่แดดกับแดด
แม่น ร้านก็สิคอยดำไปเรื่อยๆปะลุง เพราะว่าเดือน8ก็เดือนเพ็ญ ก็สิบ่เฮิงบ่ได้ดอกร้านดำก็ประมาณ 10กว่าๆนี่แหละปะลุง
ก็น่าสิแล้วหมดบ่
ก็สิแล้วต้น พูดของ ร้านเฮ็ด
เออ แล้วก็ยังของเจ้าของอีก
ปีผ่านมา แล้วก็หน้าอันซุมเอื้อยเพิ่นไปกรุงเทพ
แล้วก็เฮ็ดบ่
โดยร้านว่าอยากดำเอา
โดย
พอได้ตื่มกันปะลุงคือใช่ว่า
แม่นนั่นแหละ ผู้เขาเจ้าของก็ตกกล้าก็ยังมีเนาะ
หน้าบ่หลาย โดย คือใช่ว่าเขาก็บ่กุ้มสู่ลูกกินปะลุง
โดย
ร้านก็คอยดำไปเรื่อยๆปะลุง
แต่ว่าอยากมาซอยลุงเนาะ ที่แท้ของเจ้าของก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันครึ่งซ้ำเนาะว่าเลย น้องนัน บ่ฮ้อนบ่เฮ้ย
แต่ต้นเฮาบ่มีเลย ปะลุง
โดย
ก็เลยว่า สิยั่วลูกพาดำ
ดำไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
คันข้าวพอกินน่ะถือว่าดีเด้พี่น้อง
โดย
คันไปขอหมู่ไปขอบ่ได้ดอกมีแต่ไปยืมแล้วก็ไปขายไปใช้
โดย
แล้วก็ซื้อกินนั่นแหละ คันมีโอกาสได้เฮ็ดแบบว่า เขาเจ้าให้เฮ็ดแล้วเราก็เฮ็ดเอาเนาะ
โดย พวกเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดนะ โดยเพิ่นไปกรุงเทพเนาะเพิ่นไปหาเงิน
ลุง เพิ่นก็บ่มีดอกเพิ่นก็ ไปรับจ้างทำงานกรุงเทพปะลุง
โดย
มาเฮ็ดเฮือนเพิ่นอยู่หั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนก็เพิ่นดาวเอานำแน่
เฮือนนะ
โดย
เส้นเนาะ
โดย
ดาวเอาเส้นเอา
เสียเงินเส้นแน่
โดย
ก็ซอยล้านก็บ่ได้ปะลุง
ไผก็ครอบครัวผู้ใดก็
โดย
ลำบากเนาะ
หลานก็ ดีมุกดีใจที่ปะลุงช่วยเหลือหลานมาตลอด ขอขอบพระคุณปะลุงหลายๆเด้อ ขอให้ปะลุงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลมาหาเจ้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อปะลุง
สาธ
มีแต่ความสุขความเจุริญเนาะสาธุให้ปะลุงอยู่สบาย
สาธุ ไผเบิ่งแบ้คือเห็นไอ้แคนมา
น้องแนนลูก
เอออยู่ผู้เดียวบ่
โดยเพราะว่าตะกี้เพิ่นว่า ร้านว่าสิให้น้องแคนอยู่เลย ฝากน้ำผู้อัน ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวในนาน่ะ เขาเจ้ามาขอเลี้ยงปะลุง
เออ
ฝากน้ำเพิ่นแน่ร้านก็
โดย
น้องแนนเพิ่นก็ย้านแน่ตะกี้ว่าสิให้น้องแคนอยู่นำ พอดีสิเลี้ยงงัวแล้วมาเลี้ยงในหั่น เพิ่นก็เลยบ่ย้านปะลุง
โดย
ก็เลยน้องแคนมานำ
น้องแนนก็เป็นผู้ทั้งเบิ่งงัวทั้งเบิ่งแบ้เนาะ
โดย
มีทั้งงัวทั้งแบ้ มื้อนี้ รถจักรบ่
โดยกระบิ้วมันตายลุงเพราะว่ากระบิ้วนะตะกี้ว่าสิขายแล้วเงินบ่พอ
เอ อ
ช่วงไปแป้งปีตะมิดน่ะเบิด2,000ปลาย2,900
โดย แต่กี้ว่าสิพากันขี่มอเตอร์ไซค์มา
โดยคิดว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็ไว
มันยังบ่ได้หันที่รถเนาะ
โดยเพราะว่าที่รถไถรถคาดำนาเด้
แม่น
ร้านก็เลยบ่ได้คิดว่าสิแบ่งบ้านก็ แบ่งแต่เช้าอยู่ ก็เลยบ่ได้ร้านก็เลย
ได้หันที่รถ
โดย
อ๋อ
โทรมาหาลุงว่า
เนาะ
ที่ว่าสิให้ลุงไปหับ แล้วขึ้นไปขึ้นมาโอ้มันยันยากว่ามันยากแล้วก็เลยกลับมาหันตีรถปะลุงร้านก็
อยู่ไฮ่ทางหน้าอยู่หาไฮ่ทางหน้าคิดว่าสิแล้วอยู่บ่ ทีมงานเฮา ที่เขาให้ไว้
แล้วอยู่ดอก เพื่อสิค่ำมันบ่ได้อันนั้นปานใดคนก็หลายเติบ
ได้รอบเช้าคุณเอา
เออคันอยากให้แล้วรอบเช้าเลยเนาะ
นี่ถ้าเป็นไปได้เนาะ
ของเว้านี่อยากให้มันแล้วหมดเลยนะโน่นมื้อนี้
บ่แล้วเบิดก็ยังอีกสองสามไร่ไร่ จังบ่ได้
มีโอกาสอยู่หลายคนแท้ แต่ว่าแดดนะลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดแห้งคักขนาดเลย
แดดฮ้อนปะลุงแดดแต่เช้า
เนาะแดดอะไรเนาะ
โดย
เลี้ยวขึ้นไปจนสิบ่มีฮอขี้เมฆ โอ้ย มันก็สิบ่ไหวนำแดดนี่ละ แดดเลยเราว่านนี่พอครึ้มหมดมื้อฮักบ่มีฝน คันแม่นดำนาพอดีคักวานนี่มันครึ้ม บ่มีฮอดแดดวานนี่มื้อนี้โห แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
เอาน้องขึ้นซะ